ค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะล้อมือสองนะคะนี่ค่ะล้อเทิร์นมาเองกับเข้าใหม่นะคะเพียบเลยนะคะรอบนี้ราคาเทยับค่ะจัดใส่ปีใหม่เลยนะคะราคาเทยับให้เลยนะคะเนี่ยค่ะใบพัดขีบแดงค่ะถูกๆเลยค่ะ ห้าพันเก้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะขีบแดงแล้วก็ล้อพร้อมยางราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ล้อพร้อมยางใส่รถกระบะขอบสิบแปดค่ะเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บอกทีเด็ดเลยค่ะรอบนี้ใครหาแนวเมกาออฟโรดค่ะ ไม่ต้องยกรถค่ะใส่ได้เลยนะคะยางสวยๆล้อสวยๆเลยเนี่ยค่ะล้อหยดน้ำเลนโซ่นะคะดอกไม้ล้อออฟโรดเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย นะคะ รอบนี้ถูกมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ ไม่รู้จะ ชุดไหนก่อนเนี่ยค่ะด้านหลังเนี่ย ห้าพันเก้าร้อย นะคะ ห้าพันเก้าร้อย สวยๆพร้อมหล่อเลยค่ะ ราคา ห้าพันเก้าร้อย นะคะมาเริ่มกันที่ใบพัดขีบแดงนะคะขายดีมากเลยนะคะใบพัดขีบแดงเนี่ยค่ะชุดนี้เอาโปรไปก่อนเลยล้อพร้อมยาง ห้าพันเก้าร้อย พร้อมหล่อค่ะล้อใบพัดขีบแดงล้องาน Emotion R ค่ะยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปียี่สิบนะคะใส่ล้นหกรูตัวสูงนะคะล้ออาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะคะพอดีว่าช่วงนี้เช็ดไม่ทันแต่ว่าลูกถ้าลูกค้ามาหน้าร้านเราเช็ดให้สวยให้ออกไปหล่อทุกคันแน่นอนนะคะเนี่ยค่ะ นี่เลยพร้อมยาง ยางปียี่สิบค่ะเนี่ยค่ะดอกยางแน่นๆล้อใบพัดขีบแดงล้องาน Emotion R นะคะชุดนี้ล้อพร้อมยางสี่ล้อเลยราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท นะคะโปรช่วงปีใหม่ไปเลยค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะชุดนี้ นี่ค่ะแล้วก็มีแม็กใบพัด นะคะล้องานไทยขอบสิบแปดยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะคะชุดนี้ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆล้ออาจจะเลอะนิดนึงนะคะล้างออกสวยเลยนะคะเนี่ยค่ะล้างออกก็จะสวยกิ๊บแบบนี้เลยนะคะชุดนี้ล้อพร้อมยางสี่ล้อราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทใบพัดขีบแดงขอบสิบแปดค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนี่ชุดนี้ ห้าพันเก้าร้อย นะคะรีบเลยล้องาน Emotion R ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจัดทีเด่นให้ลูกค้าก่อนเลยนะนี่ค่ะมีล้อกว้าง แปดจุดห้า ด้วยนะคะชุดนี้ล้อกว้าง แปดจุดห้า สี่วงค่ะใส่ล้นห้ารูสีดำหยอดแดง นะคะกว้าง แปดจุดห้า สี่ลูกด้วยนะคะเนี่ยค่ะพร้อมยาง กว้าง แปดจุดห้า สี่วงพร้อมยางค่ะ ยางเป็นเบอร์ปียี่สิบสองนะคะยางปียี่สิบสอง สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด สี่เส้น สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด สี่เส้นปียี่สิบสอง ที อี สามเจ็ด กว้าง แปดจุดห้า สี่ลูกนะคะชุดนี้กว้าง แปดจุดห้า สี่วงเลยสีดำ นะคะ ชุดนี้ ใส่รุ่นห้ารูสีนี้นานๆทีมีเข้าเลยนะคะห้ารูด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทล้อกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะไม่รู้จะแนะนำชุดไหนก่อนรอบนี้คือมีแต่ถูกๆเลยนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็มี นี่นะคะแนวเมกานะคะอันนี้ก็มาไวไปไวมากแนวนี้นะคะแนวเมกาออฟโรดนะคะขอบสิบแปด ไม่ต้องยกรถค่ะใส่ได้เลยใส่ได้เลยค่ะไม่ต้องยกรถล้อแนวเมกา ยางดอกหนาๆแน่นๆค่ะสองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะคะได้ล้อออฟสวยด้วยนะเนี่ยค่ะ นะคะขอบสิบแปดนะคะล้อแนวเมกาใส่ได้เลยค่ะไม่ต้องยกรถชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทล้อพร้อมยางสี่ล้อค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทล้อแนวเมกานะคะใส่ได้เลยไม่ต้องยกรถนะคะยางดอกแน่นๆเลยค่ะนะคะเนี่ยค่ะซูแม็กดอกแน่นๆเลย นะคะล้อก็สวยสวยกิ๊บเลยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็มีแม็กขอบยี่สิบนะคะนี่ค่ะขอบยี่สิบค่ะยางก้านวายนะคะขอบยี่สิบนะคะยางสองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบค่ะอันนี้ก็ใส่ได้เลยไม่ต้องยกรถเหมือนกันยางดันลอปนะคะชุดนี้ล้อพร้อมยางราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทล้อก้านวายขอบยี่สิบค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทล้อพร้อมยางสี่ล้อเลยนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทแล้วก็มาจัดโปรให้ลูกค้าแม็กออฟโรดเอาไปราคา หกพันเก้าร้อย บาทชุดนี้แม็กดอกไม้ออฟโรดยางสองห้า เจ็ดสิบ สิบหก ปียี่สิบเอ็ดนะคะนี่เลยดอกยางนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ฝาครบนะคะฝาครบทั้งสี่ล้อเลยชุดนี้ล้อพร้อมยางเอาไปราคา หกพันเก้าร้อย บาทล้อพร้อมยางสี่ล้อค่ะราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาทเลยค่ะนะคะนี่แล้วก็มีล้อเลนโซ่ออฟโรดมีเข้าหนึ่งชุด นะคะล้อเลนโซ่เลย ยางปียี่สิบสองค่ะสองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหกปียี่สิบสองดอกยางแน่นๆแบบนี้ค่ะใช้ยาวนะคะล้อแท้ด้วยล้อเลนโซ่นะคะ เนี่ยค่ะยางปียี่สิบสอง นะชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทได้ล้อแท้เลนโซ่ค่ะราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กดอกไม้อันนี้ฝาครบนะคะพอดีว่าเขาแยกชิ้นส่วนมานะคะฝา ฝาฝามีครบใส่ได้นะคะเนี่ยค่ะ ยางสองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหกค่ะชุดนี้ดอกยางนี่เลยแน่นๆนะคะอันนี้ฝาครบนะคะแจ้งก่อนฝาครบยังไม่ได้ใส่นะคะเนี่ยค่ะชุดนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท แม็กดอกไม้ออฟโรดราคา แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ด้านหลังมีอีกนะคะแม็กเวลพร้อมยางสวยๆเลยรอบนี้ราคา ห้าพันเก้าร้อย นะคะแล้วก็มีแม็กเลนโซ่ด้วยนะคะราคา หกพันเก้าร้อย เลยนะคะ ที อี หยอดแดงห้ารูค่ะ ห้าพันเก้าร้อย ใบพัดนะคะ ใบพัดแบบนั้นนะคะใบพัดยางสวยๆเลยรอบนี้ ถูกๆเลยค่ะ ห้าพันเก้าร้อย นะคะเดี๋ยวมาไล่กันทีละชุดเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มี เอส เอส อาร์ ด้วยนะคะ มี เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ เอส เอส อาร์ เจ็ดพันเก้าร้อย เลย นะคะ เดี๋ยวมาไล่กันทีละชุดเลย ชุดนี้ค่ะ แม็กใบพัดขอบ ยี่สิบ นะคะ ล้อขีบแดงสวยๆเลยยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะ เป็นยางปี ยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ ชุดนี้ล้อพร้อมยาง สี่ ล้อค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท แม็กใบพัดขีบแดงขอบ ยี่สิบ ล้อพร้อมยาง สี่ ล้อค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ยางดอกแน่นๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ ล้อใบพัด ขอบ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ ล้อก้านยก เอส ยู วี สีเทากันหยอดแดงนะคะ พร้อมยางนะคะ ชุดนี้เอาไปราคา เนี่ยค่ะ พร้อมยาง ชุดนี้ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท ก้านยกสีเทากันหยอดแดงนะคะ ล้อพร้อมยางสี่ล้อเลย ราคา แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแม็กเวลฟานหกค่ะ นี่นะแม็กเวลฟานหกยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ยางดีเซนติดอกยางแน่นๆเลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะ แล้วก็มีแม็ก เอส เอส อาร์ นะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะ ชุดนี้สีน้ำตาลสวยๆเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ยางเป็นเบอร์ สองสี่ห้า สี่ห้าสิบแปด สี่เส้นเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ชุดนี้สวยๆเลยค่ะ เอส เอส อาร์ กว้าง แปดจุดห้า สี่วง สเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ ราคาค่ะอยู่ที่หลักพันนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้ เก้าพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ก้านยก เอส ยู วี สีน้ำตาลหยอดแดง ยางนิโตะค่ะ ยางนิโตะปี ยี่สิบ นะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ชุดนี้ล้อพร้อมยางสี่ล้อเอาไปราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ก้านยกยางนิโตะนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ชุดนี้ค่ะ นานๆทีมีเข้าค่ะ เนี่ย ที อี สีดำหยอดแดง กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะ ชุดเนี้ย ยางปี ยี่สิบสอง ชุดนี้ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย แม็กเวลออฟลึก ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ อันนี้เอาโปรไปเลย ปกติเปิด เจ็ดแปดพัน ชุดนี้แม็กเวลออฟลึกเอาไป หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ แม็กเวลออฟลึกนะคะ พร้อมยาง ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ยางเซ็ตเลยนะคะ ล้อเงาเงา ชุดนี้เอาไป หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ หกพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะ นี่ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กเวลออฟลึก ห้า รู อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ ออฟลึก ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ ค่ะ ล้อเงาเงานะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ แม็กเวลออฟลึก ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทพอค่ะ นะคะ นี่เลย ชุดนี้เอาไปราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ล้อก้านยกสีเทากันหยอดขาว ยาง สองห้าห้า สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปียี่สิบสามนะคะ อ๋อยางสองห้าห้า ห้าห้า สิบแปดนะคะปียี่สิบสาม นี่เลยรถทรงยีราฟแคระนะคะใส่ได้เลยค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะการยกสีเทากันหยอดขาวนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะอันนี้ออฟโรดค่ะ นี่ที่แจ้งราคาไปเมื่อกี้เลยแล้วก็ไปด้านนู้นต่อเลยนะคะ อันนี้คือเข้าใหม่ทั้งหมดเลยนะคะคือเยอะมากนะคะรอบเนี้ยแล้วก็มีข้างในยังมีอีกหลายลายนะคะ นี่เลย อันนี้ใบพัด ห้าพันเก้าร้อย ค่ะ อันนี้เจ็ดเก้าใบพัดคลิปแดงมาแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้แม็กเวลออฟลึก แม็กเวลออฟลึกเงาเงาเลยค่ะยางปียี่สิบสอง ดอกยางแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ ดอกยางหนาๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ยางปียี่สิบสองชุดนี้ราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะแม็กเวลออฟลึกยางปียี่สิบสอง แล้วก็ชุดนี้ค่ะแม็ก เอส เอส อาร์ ยางปียี่สิบสองเลย สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดนะคะแม็ก เอส เอส อาร์ นะคะกว้าง เก้าจุดห้าสี่ วงนะคะชุดนี้แม็ก เอส เอส อาร์ เก้าจุดห้าสี่ ลูกนะคะชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เอส เอส อาร์ สีเทากันค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทยางสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปียี่สิบสองเลยนะคะราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทใครหา เอส อาร์ ใส่นะคะชุดนี้เลยนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะแม็กกั้นยก เอส ยู วี กว้างเก้าออฟศูนย์ยางปียี่สิบสอง สองหกห้า หกสิบ สิบแปดยางดอกแน่นๆเลยนะคะชุดนี้ เนี่ยค่ะ นะคะชุดนี้เอาไปล้อพร้อมยางราคาอยู่ที่ นะคะ ล้อพร้อมยางนะคะราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทเลยนะคะชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้แม็กเวลเงาเงาค่ะยางดอกหนาๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แม็กเวลล้อเงาเงาเลยนะคะ ยางเป็นสองห้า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 สิบแปดค่ะปียี่สิบ แต่ว่าดอกยางแน่นมากนะคะ ดอกยางแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ ล้อเงากิฟเลย สองห้าห้า ห้าห้าสิบแปดล้อเงาเงาชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ หกพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะชุดนี้แล้วก็มีแม็กเวลออฟลึกค่ะ ชุดนี้เป็นล้อเวลออฟลึกค่ะ ยางปียี่สิบสาม เนี่ยค่ะดอกยางแน่นนะคะดอกยางหนาๆแบบนี้เลยล้อเงาเงายางปียี่สิบสาม สองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดหลังสองเจ็ดห้าสี่สิบสิบแปดค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ เอาไป เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเลยแม็กเวลออฟลึกยางปียี่สิบสาม นะคะเนี่ยค่ะยางปียี่สิบสามดอกยางแน่นๆเลยเอาไป เจ็ดพันเก้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะแล้วก็อันนี้แม็กใบพัด แม็กใบพัดยางสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดปียี่สิบ ยางดีเซนติดอกยางแน่นๆเลยค่ะ นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ห้าพันเก้าร้อย ใบพัดแต่ได้ยางสวยเลยนะคะพร้อมหล่อนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทล้อพร้อมยางสี่ล้อเลยค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทรอบนี้โปรว้าวมากยางสวยด้วยนะคะ ห้าพันเก้าร้อย นะคะชุดนี้ แม็ก ที อี สามเจ็ด หยอดแดงห้ารูนะคะหยอดแดงห้ารูแต่สวยนะคะเนี่ย นะพร้อมยางสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดค่ะ ชุดนี้ล้อพร้อมยางเอาไปเลยราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นหยอดแดงแต่ชุดนี้ล้อสวยนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาท นะคะ ชุดนี้ ที อี สามเจ็ด ยางปียี่สิบเอ็ดค่ะ สอง สองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะคะดอกยางแน่นๆเลยชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทยางยางไทยด้วยนะคะชุดนี้ล้อสวยๆยางไทย หกพันเก้าร้อย บาทชุดนี้แม็กเวลค่ะล้อเงาๆเลยนะคะพร้อมยาง สองห้าห้า สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดค่ะชุดนี้เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ล้อพร้อมยางสี่ล้อค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ชุดนี้แม็กเวลห้าก้านแม็กเวลหกรูห้าก้าน เอ็น ห้า ด้วยนะคะ เอส ที ล้องานหนุ่มมิ้งหกรูห้าก้านนานๆทีมีเข้าเลยนะคะเป็นหกรูห้าก้านปกติหกรูจะเป็นหกก้านชุดนี้เป็นหกรูห้าก้าน ยางปียี่สิบสี่ค่ะ นะคะนี่เลยค่ะดอกยาง นะคะชุดนี้ล้อพร้อมยางเอาไปราคาอยู่ที่ ล้อพร้อมยางค่ะราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทแม็กเวลหกรูห้าก้านยางปียี่สิบสี่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้แม็กเวล ดี วัน เอฟ เป็นล้องานเลนโซ่ ล้องานเลนโซ่ราคา หกพันเก้าร้อย ล้องานเลนโซ่ค่ะนะคะล้องานเลนโซ่เลยนะคะ ดี วัน เอฟ ยางค่ะ สองสี่ห้า สี่ห้า หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ ค่ะ หาปียี่สิบสองนะคะ ชุดนี้ ล้อพร้อมยางค่ะสี่ล้อนะคะเอาไป หกพันเก้าร้อย บาท นะคะ หกพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะชุดนี้ แม็ก ที อี สามเจ็ด หยอดแดงยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด เลนโซ่ปียี่สิบเอ็ดล้อหยอดแดงสวยๆเลยยางดอกแน่นๆค่ะ นี่เลย ชุดนี้ค่ะเอาไปราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะเอา หกพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะ แล้วก็ชุดนี้ ที อี สามเจ็ด ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะยางเซ็ตเลยอันนี้ล้อพร้อมยาง สี่พันเก้าร้อย บาทบอกเลยราคา สี่พันเก้าร้อย แต่ล้อสวยนะคะชุดเนี้ย สี่พันเก้าร้อย บาท ที อี นะคะ นี่เลยนะคะด้านในค่ะมีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะกว้าง แปดจุดห้า ก็มีอีกหลายลายเลยค่ะฝั่งนู้นก็มีนะคะถ้าสนใจนะคะร้านพูลูนยางแตกค่ะสนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูน เก้าหก แปดแปดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้าหก นะคะ ส่วนแอดไลน์ แอดไลน์จะเป็นแอดด้วย ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ จะเป็นตัวแอดค่ะ ศูนย์สามหนึ่ง นะคะ ศูนย์สามหนึ่ง เป็นตัวแอดนะคะ ศูนย์สามหนึ่ง ค่ะ L R I S P นะคะ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ จะเป็นตัวแอดนะคะ ศูนย์สามหนึ่ง ค่ะ L R I S P นะคะ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าร้านรับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็มีปลายทางนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ ช่วงนี้ส่งของไม่ได้นะคะ หยุดปีใหม่กัน ขนส่งหยุดปีใหม่นะคะ ส่งไม่ได้ ส่งได้อีกทีก็คือวันที่ห้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ หรือว่าอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านเข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกค่ะ จี พี เอส มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ จี พี เอส มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ หน้าร้านรับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพ เทิร์นล้อราคาจะลดลงอีก จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ นี่เลยฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ